สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันอังคารที่ 1 กรกฎาคม ราคาทองคำสปอตเมื่อวานเริ่มฟื้นตัวขึ้นหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วปรับตัวลงแรงทำ จุดต่ำสุดในรอบ 1 เดือน ปิดตลาดสามารถทะลุ 3,300 ดอลลาร์ได้นะคะปิดที่ 3,302 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นถึง 28 ดอลลาร์ค่ะ เงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงช่วยหนุนราคาทองคำ สำหรับครึ่งปีแรกเงินดอลลาร์อ่อนค่าลง 10% แล้วนะคะ เมื่อวานนี้เงินดอลลาร์ยังอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องนะคะจาก 2 ปัจจัย 1 ปัญหาการขาดดุลงบประมาณของสหรัฐ 2 ความไม่แน่นอนของ การเจรจาการค้าของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ประเทศคู่ค้านะคะก็ยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงการค้า กับประเทศคู่ค้าเพิ่มเติมนะคะจากที่บรรลุข้อตกลงกับประเทศเดียวก็คือ UK เท่านั้นเองนะคะ กำหนดเส้นตาย 9 กรกฎาคมนะคะก็คงต้องดูว่าจะบรรลุข้อตกลงกับประเทศไหนเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ สหรัฐช่วงนี้อยู่ในช่วงของ กำลังผ่านร่างกฎหมายลดภาษีแล้วก็ลดการใช้จ่าย ขนาดใหญ่เลยนะคะ ก็อยู่ในช่วงของการที่จะให้วุฒิสภาลงมติผ่านความเห็นชอบนะคะถ้าวุฒิสภาลงมติผ่านความเห็นชอบแล้ว ก็จะให้สภาผู้แทนราษฎรลงมติผ่านความเห็นชอบนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือจะให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยลงนามบังคับใช้กฎหมายนะคะคือก่อนหน้านี้ทรัมป์ก็อยากให้เสร็จทันก่อนวันชาติสหรัฐก็คือวันศุกร์นี้แล้วนะคะแต่ว่าคงไม่ทันนะคะ สิ่งที่ตามมาก็คือจะทำให้ หนี้สหรัฐอเมริกาของอเมริกานะคะ ก็พุ่งสูงขึ้นอีก 3.3 ล้านล้านดอลลาร์นะคะจากปัจจุบันมีหนี้สาธารณะ 36 ล้านล้านดอลลาร์ ทางด้านกองทุน SPDR เมื่อวานขายทองคำออกมา 2.29 ตันค่ะ สำหรับวันนี้มีการประชุมสัมมนา ECB Forum นะคะก็จะมีประธานธนาคารกลางชั้นนำเข้าร่วมสัมมนาครั้งนี้นะคะก็จะมีการแถลงของประธาน ธนาคารกลางชั้นนำนะคะไม่ว่าจะเป็นเจอโรม พาวเวลประธานเฟดนะคะ ประธาน ECB นะคะประธาน BOJ แล้วก็ประธาน BOE หรือว่าธนาคารกลางอังกฤษนะคะก็คงพูดถึงแนวโน้มนโยบายการเงินเป็นหลัก ซึ่งประธานเฟดน่าจะ พูดเหมือนเดิมนะคะว่าไม่เร่งลดอัตราดอกเบี้ย นะคะแต่ว่าก็ติดตามประธานธนาคารกลาง ท่านอื่นๆด้วยนะคะส่วน3ทุ่มเนี่ย ติดตามตัวเลขดัชนี PMI ภาคการผลิตของอเมริกา เดือนมิถุนายนของ ISM ตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 48.8 นะคะ มีจำนวนตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัคร เดือนพฤษภาคมตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 7.45 ล้านตำแหน่งนะคะก็น่าสนใจตัวเลขทั้ง2ตัวเลยนะคะ แนวโน้มราคาทองคำคาดว่าอาจจะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะแต่ว่าอาจจะติดแนวต้านประมาณ 3,330 ดอลลาร์นะคะผ่านขึ้นไปได้ 3,350 ดอลลาร์ค่ะ แนวรับ 3,295 ดอลลาร์แล้วก็ 3,270 ดอลลาร์นะครับส่วนราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน 11 ครั้งขายออกช่วงเย็นนะคะ 50,600 บาทไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนค่ะ แนวรับ 50,700 บาท 50,450 บาท แนวต้าน 51,050 บาท และ 51,250 บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนนะคะ trading ตามกรอบอาจจะดูกรอบประมาณ 3,270 ถึงประมาณ 3,330 ดอลลาร์นะคะ ลงทุนระยะยาวจะซื้อเก็บนะคะก็ซื้อเก็บประมาณ 3,200 ถึง 3,250 ดอลลาร์นะคะ โกลด์ฟิวเจอร์เก็งกำไรฝั่งซื้อ 3,270 ดอลลาร์เราก็ตัดขาดทุน 3,250 ดอลลาร์ค่ะ โกลด์ฟิวเจอร์เก็งกำไรฝั่งซื้อ 3,285 ดอลลาร์เราก็ตัดขาดทุน 3,265 ดอลลาร์ค่ะ เงินบาทเมื่อวาน เคลื่อนไหวกรอบแคบนะคะเราก็ทรงตัวที่32บาท47สตางค์นะคะแนวโน้มก็คงเคลื่อนไหวในกรอบ แคบๆอยู่นะคะแล้วก็ให้แนวรับ32บาท30สตางค์แล้วก็แนวต้าน32บาท65สตางค์ USD Future สัญญาเดือนกันยายนนะคะก็ trading ตามกรอบ32บาท15สตางค์ถึง32บาท50สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ